เอาล่ะพี่ซีดไม่มีเบเกตนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเบเกตไปไหนอะทักก็ไม่ตอบน่าจะสิ้นไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็อยู่กันใน Roblox ที่เราคิดถึงนะครับกับโหมดNew State Push Cart Obby Multiplayer เป็นยังไงภาษาอังกฤษค่อนข้างแจ่มเลยอะก็เป็นแนวแบบว่าจำได้ไหมไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เราเล่นแบบว่าพายเรือโลกันกันนะ
อ๋อ
พายปฐพีเราแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นในทางด้านของเหมือนกับผลักรถเข็นห้างอะพี่จะเป็นคนเข็นหรือจะเป็นคนนั่งกูเป็นคนนั่งดีกว่ามึงเข็น
เอางั้นเหรอก็กูยังเล่นไม่เป็นเลยนะ
กูเป็นผู้นำมึงดูหน้ากูก่อนดิเห็นไหม
แต่หน้ามึงโคตรโคตรเบลอร์เลยอะบุม
แบบว่าไม่ชัดเลยแล้วแบบ15 บักก็แพงมากเลยอะ
15 บักความชัดระดับ15บักอะ
โอเคไปกันเลยพี่
กดอะไรไปอะ
go กด W
W
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ มันเลี้ยวไม่ได้เหรอ
มันเลี้ยวได้ดิ
กดอะไรเลี้ยวอ่ะ
กด AD ไง
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
ได้กูแก่
เฮ้ยไม่ได้จริงไม่โม้
อะไรอยากเห็นกูตายพี่ ไอ้เหี้ยเข็นรถเข็นไม่เป็นเนี่ยหลัดแก่ตายห่าอยู่แล้ว
ไอ้กูขอนั่งดูนะกูอยากเห็นมึงเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวไม่ได้วะ
ดู เอาเลี้ยวไม่ได้ เฮ้ยมันต้องเลี้ยวได้ด
อะไรเลี้ยวอ่ะอ๋อกูเลี้ยวอ๋อ
ิ มึงเลี้ยวอะไรจิไอ้กูว่าจบแล้วล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กูเป็นคนเลี้ยวมึงเป็นคนใสพลิกได้ไหม
ขึ้น
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยมันก็สามัคคีเกมอ่ะ
ไอ้แบบนี้ก็ฮาเลยอะดิ
เฮ้ยกูเลี้ยวเฮ้ย
เชี่ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปมึงช้าเลยดิ
ไอ้กู
เหี้ย
รีบลุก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 
ช้าหน่อย
อ่ะกูค่อยๆไปมึงบังคับเลยบังคับเลยบังคับเลย
เหี้ยดิ บังคับอยู่บังคับอยู่
เร่ง speed โลกัน
สปีดอ๋อทำไมมันยากอย่างวะ
ไป
ไป เฮ้ยเส้นชัยโอเค
เฮ้ยมาแล้วไอ้น้อง
ครึ่งทางครึ่งทาง
หักซ้ายเต็มกำลังเข้ารูไป
โอ้
นั่นแหละเชี่ย
ยต้องช้าๆต้องช้าๆ
แล้วเลยถ้า3คนจะขนาดไหนว่าบังคับซ้ายขวา เชี่ยโซโลนาไปเกตไม่ได้เล่นเกมนี้ ก็ไม่รู้ซะแล้วบนโลกนี้มีเกมที่สนุกขนาดนี้อยู่
โอ้
เบเกตเพราะมึงหายไปทำไมไม่ได้เล่นเกมสนุกขนาดนี้
โอ้
ไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อนที่หายเลยอ่ะถ้าเกิดว่ากูมึงแบบว่าครอบครัวเดียวกันแล้วเล่นอย่างนี้ในห้างแม่ตีตายหาแน่นอน เลี้ยงเสียเขาสุกไอ้เหี้ยเลี้ยงให้เป็นคนเสือกเป็นควาย ไอ้เฟรมมึงมาครับดิ
จะเอาสิ้นทีเลยว่ะ
เฮ้ยหรือจะไปทางยากวะ
เราไปทางยากดู
พวกกูไม่ได้เป็นควายน้องพวกกูมันอัจฉริยะ
อัจฉริยะมาคุยกับใครไม่รู้เรื่องใช่ไหม
พี่มึงเข้ารูเหี้ยนี่ได้แล้วทีดิ
กูถอยหลังไม่ได้เว้ยเออเนี่ยเวลามันขึ้นอ่ะมันจะเลี้ยวยากมากเลยอ่ะ
ไปฮึบ
เอาไป
ไป
เออไป
เฮ้ยเชี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
กูผ่านแล้ว
โคตรอัจฉริยะเลย
โอ้ยเดี๋ยว
แล้วมันพลาดได้ยังไงกันวะ
โอ้ยเราไปเลย
เฮ้ยพี่มึงมาเป็นคนใสนี่เดี๋ยวกูจะเป็นคนแบบว่านั่นเอง
ได้เลย
เหยียบปุ่มซ้ายขวาไอ้กู
บุมอย่าเพิ่งเลี้ยวมั่ว
ฮึบฮึบ ไอ้เหี้ยแม่ด่าตายหาแน่กูบอกเลย พี่มึง ถอยหลังเลย
ไอ้บุมกูมันยาวอ่ะเนี่ย
ไอ้มึง
มึงก็ไปดิ
กู
โอ้ยแม่อย่าตีอ่ะ
5 minutes later.
โอ้ยจะเร็วอีกเหรอโอ้ยไปแล้ว
เชี่ย หัก
ควบคุม
ไอ้เหี้ยไม่ขยันคว่ำชิบหายเลยอ่ะโอ้ตรงนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยจุดยิ้มตกพวกกู
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
รอบโชว์
โยให้เด็กมาดูไปหนึ่งที อ้าวสวมรอยเลย
เอาละ
สวมรอย หรือว่าต้องสลับกันเล่นอย่างนี้วะ
โอ้
เนาะจะได้แบบว่ามีสมาธิตลอดเวลา หนึ่งรอบไปดิ
โอ้ย หนึ่งรอบ
ไปบี
คุ้ม
ไอ้ยังกูเป็นคนคุมอ่ะ
ไหนบอกมีสมาธิวะ
ตรงนี้แหละพี่
เฮ้ยกูดิฟให้
Extreme
เดี๋ยวหันดีๆหันดีๆ
หาดีๆหาดีๆหาดีๆไปเลย
ที
จี ไอ้ตัวบอกเลยเฮียไปเลย ลงหลุม
เราอยู่ stage 2แล้วปะเนี่ย2แล้วนะ
เราอยู่ stage 2ที่ต้องเริ่มใหม่เว้ย
แต่เราสามารถไปคนเดียวได้ปะ
ไม่มึงต้องไปเลือกรถคนเดียวได้อยากจะไปคนเดียวอ่ะ
หนึ่ง player แข่งกันไหม
แย่งเลยไปละไอ้เหี้ย โอ้ยรถกู
แม่งยากพอกันเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้พี่หลอกกูก่อน
กูไปแล้ว
ไอ้หลอกกูด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยการ control โคตรกระจอกเลยเกมไอ้เหี้ย หรือกูกระจอกวะ
โอ้โหเริ่มใหม่โคตรไกลเลยว่ะ
เออเริ่มใหม่อย่างไกลไอ้เหี้ยไกลชิบหายเลย
เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว
เอ้า ไปไหนอะไปไหนอะ
เอาทำไมอ่ะทำไมตายอ่ะ
แล้วไปมึงไปไหนวะ
เอาอยู่กูตายอ๋อมันชนกันบูม
เอาชนกันแล้วตายเออ
เออ
อ้าวอย่างงี้ก็มันเลยดิกูแคมป์แล้วไอ้เหี้ยระบบชนกันเด้อ PVP แน่จริงมันเข้ามาไอ้สัตว์ จักรพรรดินีวันนี้
กูไปแล้ว
ไอ้พี่ไปกูชนดิไอ้เชี่ยเมื่อพี่กับน้องทะเลาะกันเด้อเอารถเข็นชนกันเด้อ
ไอ้โดนตีแล้วกูนะระวังนะ
ไอ้กลางลำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไอ้หลอกเออ เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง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 
ไอ้ดึงหลบเหรอ
เป็นไงกูบีบอยไอ้สัตว์ นี่ไง
อ๋อ เอามึงกูเราต้องมีอะไรแล้ว
เขียนออก
ไอ้แม่ตีนะ
เจี๊ยกระจอก
โอ้ ไอ้เหี้ยเกือบร่วง
ไอ้แยกเลย
ไอ้ เหี้ยกูจะมีอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้มันดักควายสัตว์มันไม่มีวันกระโดดไปได้ด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแยกเลย
ไอ้เหี้ยปีแล้วโอ้โห position โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ผมจ๋านะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหนี่ไม่หลุดด้วยเยี่ยงกูหกสูงเลย กูหกสูงโชว์เลยเจี้ย
บูมลงมา
เฮ้ย
อ้าวกูตกแบบเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยแล้วกูทำไงเฮ้ยแล้วกูทำไงต่อเชี่ย มียาไอ้สัตว์เป็นเหี้ยแล้วชอบแย่งรถกูอ่ะ โอ้โหแล้วรถมึงอย่างกระจอก
โอ้ด่านจะยากไปไหนเนี่ยนี่ stage 2ก็เนี่ย
5 minutes later.
กูจะบังไว้ให้มึงไปไหน
ไม่ใช่ว่าเราต้องช่วยกันเหรอ
ไม่ช่วยละ
ไอ้เหี้ย
จริงก็ไหวไม่ได้
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ เหี้ยไปเลย
อ๋อ ไอ้บูมมึงส่งความเร็วให้กู
เฮ้ย
เฮ้ย
วิธีเล่นเหรอ
ความเร็ว
โอ้มาแล้ว checkpoint ต่อไปโอ้ยด่านมนุษย์ยูมากเลยอ่ะ เฮ้ยมีรถด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ข้ามถนน
บูมมาก่อนอ๋อ
ต้องค่อยๆเล่นนะตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยบูมดูดิในเซิร์ฟมีแค่เราถึง stage 3ดูดิอันดับ1อ่ะ
เหรอ เออว่ะไปพี่นำ
เราทำไงทีเนี้ย อ่ะนำ พี่อ่ะเฮ้ยไปยาวครับไปยาว
เฮ้ยไปยาวครับไปยาว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปผ่านอย่างง่ายๆเลย
เออไม่เห็นจะยากเลยวะ
เฮ้ยบูมมันลัดทางได้อ่ะมันลัดมาทางนี้ได้อ่ะ
รัดยังไง
เออมึงต้องมาเรื่อยๆแล้วจะรู้
แล้วให้กลับไปทำไมวะ
เอาไปรู้อ่ะ
ยอดเลย
ไอ้บูมกูมาช่วยละกูเป็นหมอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้ไอ้
ไอ้เกิดไปแล้วเกิดไป
ไอ้
แยกเลย
นั่นมาแย่งทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงมาแย่งกูทำไม
เออแม่ตีเลยแยกน้อง
โอ้ยกูจะเป็นลมไอ้ มึงจะแย่งกูทำเหี้ยอะไรกูตายเลย
โอ้ยเป็นเรา
โอเคบิลเลนไม่มีเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็เกมรถเข็นโลกันก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะก็สามารถมาเล่นกันได้นะที่เกมชื่ออะไรวะเกมชื่อ Push Cart Obby Multiplayer นะรับประกันเลยถ้าว่ามากับเพื่อนเนี่ยโอ้โหสนุกมากอย่างแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนขอขอบคุณขอบใจกันไปใน thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย